สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับช่อง jaaeAksCrochet นะคะ วันนี้เป็นการถักสายคล้องหน้ากากอนามัยแบบที่หกกันนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ วันนี้จะมีเข็มโครเชต์เบอร์ สี่ทับศูนย์นะคะ แล้วก็ไหมพรมสี่พลาย แล้วก็เข็มสำหรับ เย็บไหมพรมรูใหญ่นะคะ
ก็มีกระดุมนะคะ สีตามชอบขนาดตามชอบแต่อย่าให้เล็กมากนะคะ สองเม็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเล็กมากก็จะเกี่ยวแล้วจะหลุดนะคะ
เริ่มต้นเราจะถักโซ่นะคะ ด้วยการคล้องไหมเป็นวงกลมก่อนนะคะ สอดเข็มเข้าไปในห่วงนะคะ เกี่ยวเข้ามาหนึ่งครั้งแล้วก็รูดก่อนนะคะ ถักโซ่ไปสามสิบครั้งนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เราจะถักย้อนกลับมาทางด้านนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยการถักโซ่หนึ่งก่อนนะคะ นับกลับมาสองหลักคือหนึ่งแล้วก็สองถัก X ลงไป ห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง ถัก X หรือถักคอทอนะคะ เราจะไม่พันหัวเข็มนะคะ มีสองแล้วรวบนับสาม เกี่ยวเข้ามามีสอง พันแล้วก็รวบหมดสี่ ห้านะคะ จากนั้นเราจะถักที่ความสูงขึ้นไปอีกนิดนึงพันหัวเข็มนะคะ ทำไปถักต่อไปห้าหลักนะคะ เกี่ยวขึ้นมามีสามแบบนี้ พันหัวเข็มแล้วรวบหมดเลยทั้งสามห่วง ทำห้าครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้านะคะ จากนั้นเราจะถักพอหนึ่งคอหรือ F ไปสิบครั้งนะคะ ถัก F พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปในหลักถัดไปนะคะ ข้างๆกัน เกี่ยวขึ้นมามีสามห่วง คล้ายๆกับถักที แต่การถัก F เราจะปลดสองครั้ง พันหัวเข็มปลดสอง แล้วก็พันหัวเข็มปลดอีกหนึ่ง นะคะ แบบนี้ ทำไปสิบครั้งนะคะ นับหนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะคะ จากนั้นเราจะถักทีห้าครั้งแล้วก็ ถัก X ห้าครั้งนะคะ หนึ่ง ถักทีก่อนนะคะ เราจะถักเหมือนกับด้านนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ต่อไปจะถัก X เหมือนด้านนี้นะคะ ห้าครั้งพอดี เขาจะพอดีเป็นมีสามสิบหลักนะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สุดท้ายนะคะ เหลือหนึ่ง หนึ่งหลักก็อันที่ห้าพอดีนะคะ จะทำแบบนี้ แล้วเราจะพลิกงานกลับมา เราจะถักสามรอบนะคะ พลิกไปพลิกมาโดยใช้แพทเทิร์นเดิม แถวในแถวที่สองให้เราถัก เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ แถวที่สามก็เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกกลับนะคะ พลิกกลับมา ถัก X ห้าครั้ง T ห้าครั้ง แล้วก็พอหนึ่งคอสิบครั้ง นะคะ แล้วก็ตามด้วย T ห้าครั้ง แล้วก็ X ห้าครั้ง จะขึ้นแพทเทิร์นไว้ให้นะคะ แต่เราจะเกี่ยวเส้นหลังนะคะ เมื่อกี้เราถักโซ่หนึ่งไว้นะคะ นับหนึ่งลงที่สองนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง x นะคะ สอง เส้นหลังเส้นเดียวนะ สาม สี่ ห้า นะคะ จากนั้นก็ถักทีนะคะ หนึ่ง
สอง อย่างเงี้ยนะคะ ถักไปจนสุดเลยตามแพทเทิร์นที่ขึ้นไว้นะคะ ก็ตรงนี้ความสูงก็จะเป็น F สิบครั้งแล้วก็ T แล้วก็ X นะคะ ตรงนี้หลัก X หลักสุดท้ายนะคะ เราถักไปสี่แล้ว ต่อไปอันที่ห้านะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พลิกกลับนะคะ ถักลายเดิม เกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวนะคะ หนึ่ง สอง เกี่ยวเส้นหลัง ถักตามแพทเทิร์นไปจนสุดเลยนะคะ อ่ะ ทำไมนะคะ ถักตามแพทเทิร์นไปจนสุดเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้สามแถวแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะถัก X รอบๆชิ้นงานนะคะ เป็นแถวสุดท้ายนะคะ ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X ไปจนรอบเลยนะคะ ตรงริมนะคะ ถักหนึ่ง สอง สาม แล้วก็บนไปเลยนะคะ ลงที่เดิมนะคะ ตรงนี้ บนไปบนไปเลยนะคะ แล้วก็หลักถัดมานะคะ ถักไปจนรอบชิ้นงานนะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงสุดท้าย หลักสุดท้าย เอ่อ หลักสุดท้ายของด้านแรกนะคะ ที่ถักขอบ ก็ถักอันสุดท้ายไป หนึ่งครั้ง แล้วก็สองครั้งในหลักเดียวกัน อันสุดท้าย แล้วก็ถักบนนะคะ ตรงกลางหนึ่ง แล้วก็มาตรงริมหนึ่งครั้งนะคะ ถักแบบไหนก็ได้ให้สมดุลนะคะ ตามแต่เพื่อนๆเห็นสวยก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วก็วนกลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ตรงมุมให้ถักสองเขาจะได้ไม่ลังขอบนี้นะคะ ขอบสุดท้าย หลักสุดท้ายไปสอง หนึ่ง สอง ตรงกลางหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปร่วมกับอันแรกอีกหนึ่ง เมื่อกี้เราขึ้นอันแรกไว้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ถักสี่นะคะ ตัดใหม่ได้เลยนะคะ เกี่ยวผ่านเข้ามาแบบนี้นะคะ ซ่อนไปใหม่ที่ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็มันจะเป็นปมแบบนี้นะ เราจะก็จะเกี่ยว เข้ามาแบบนี้ให้ปมหลุดเข้าไปข้างใน ในตัวงานนะคะ ก็เกี่ยวลงไปครั้งหนึ่ง แล้วก็ซ่อนไปด้านหลังนะคะ ใช้เข็มสอดไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการถักดอกนะคะ เราจะขึ้นงานด้วยการทำเป็นห่วง สิบแปด ห่วงนะคะ โดยแบ่งเป็น สาม ขนาดด้วยกัน ขนาดละ หก ห่วง หก สาม ก็ สิบแปด เริ่มต้นโซ่ห้านะคะ ก็มาเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ถักโซ่ รูดมาหนึ่งครั้งก่อนนะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ โซ่ห้า แล้วก็คอสามคอ หนึ่ง พันหนึ่งครั้ง พันสองครั้ง พันสามครั้ง แล้วก็มาแทงลงในโซ่ที่หนึ่ง เกี่ยวขึ้นมานะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปนิดนึงแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมดห้าห่วงในเข็มนะคะ พัน ปลดสองห่วงก่อน เราจะปลดด้วยกันสามครั้งนะคะ พอสามคอ นะคะ จะเหลือสี่ พัน ปลดสอง นะคะ เหลือสาม ปลดอีกสอง จะเหลือสองนะคะ แล้วก็รวบ พัน แล้วก็รวบ ทำทั้งหมดหกห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม แทงในหลักที่หนึ่ง โซ่ที่หนึ่ง ปลดทีละสองห่วง หนึ่งครั้ง ครั้งที่สอง ปลดสองห่วง สองครั้ง ครั้งที่สาม ปลดสองห่วงนะคะ ครั้งสุดท้ายรวบนะคะ ทำหกห่วงนะคะ จะได้หกห่วงแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปทำพอสองข้อนะคะ หกห่วงนะคะ พอสองคอก็ขึ้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอสองคอคือพันสองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แทงลงในหลักที่หนึ่ง ปลดทีละสองเหมือนกัน นะคะ อันนี้มีสี่ พัน ปลดสอง พัน ปลดอีกสอง นะคะ สุดท้ายเหลือสองแล้วก็รวบ นะคะ ทำต่อไป ทั้งหมดหกครั้งนะคะ อย่างละหกห่วงนะคะ ได้หกห่วงแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ต่อไปพอหนึ่งคอนะคะ หกห่วงเหมือนกันนะคะ พอหนึ่งคอก็ขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม แล้วก็แทงในโซ่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา มีสามห่วงแบบนี้ ปลดสอง แล้วก็เหลือสองแล้วก็รวบนะคะ ทำไปหกครั้งนะคะ ก็จะได้หกห่วงแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ จากนั้นเราจะถักย้อนกลับ เราจะเริ่มถักกลีบเขานะคะ พลิกกลับมานะคะ ด้านนี้ ด้านที่ไม่ใช่โซ่ ด้านที่เราถัก F นะ พอหนึ่งคอ พอสองคอนะคะ ให้ด้านนั้นอยู่ด้านบน โซ่อยู่ด้านล่างนะคะ เราจะถักสาม pattern ด้วยกัน คือ หนึ่ง pattern ต่อ ต่อหกกลีบนะคะ หนึ่ง x ก่อน แบบแรกนะคะ หนึ่ง x หนึ่ง t ลงในห่วงเดียวกันนะคะ ดึงสูงนะคะ สูงที่สุดนะคะ กลีบจะได้ยาวๆนะคะ หนึ่ง t นะคะ สาม f ดึงสูงสุดนะคะ ปลดสองห่วง รวบนะคะ หนึ่งครั้ง F ที่สอง ดึงสูง ปลดสอง รวบ F ที่สาม แล้วก็ T นะคะ ในที่เดิมหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วถัก X นะคะ ในที่เดิม นะ แบบนี้นะคะ ต่อมาถักกลีบต่อมาเลย ต่อไปอีกห้ากลีบเหมือนกันก็คือ ถัก X ต่อไป x T สาม F T X นะคะ ในแพทเทิร์นที่ขึ้นไว้ให้นะคะ X แล้วก็ T T กับ F นี่ดึงสูงสุดเลยนะคะ F สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม T X นะคะ ทำไปให้ครบหกกลีบนะคะ หกกลีบแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก pattern ต่อไปถักใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะ ถัก X T แล้วก็ F อันนี้จะเป็น ตรงกลาง F จะเป็นห้าครั้งนะคะ ถักต่อไปเลย หนึ่ง นะคะ X นะคะ แล้วก็ T F ห้าครั้ง ดึงสูงสุดนะคะ ดึงสูงเลย หนึ่ง ปลดทีละสองนะคะ รวบ หนึ่งครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า และ T นะคะ ลดลงมา ลด ลดหลั่นลงมา T แล้วก็ X นะคะ ทำไปหกกลีบนะคะ ทำต่อไปหกนะคะ หกแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ต่อไปใหญ่ขึ้นมาอีก pattern หนึ่ง ตรงกลางถัก เจ็ด F นะคะ ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ลายริมต่างแค่เพิ่มตรงกลางนะคะ X T หนึ่งครั้ง F เจ็ดครั้ง ถึงสูงเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ครบเจ็ดแล้วก็ลดลงมาก็คือ T ลดความสูงนะคะ รวบหมดแล้วก็ X ทำไปทั้งหมดหกครั้งนะคะ แพทเทิร์นละหกครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะใหญ่ลงมา ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ถึงกลีบสุดท้ายนะคะ เราจะถักถึงหลัก F มาหลัก X นะคะ หลักสุดท้ายนะคะ ตัดไหมได้เลย โซ่หนึ่งแล้วก็ตัดไหม เหลือยาวๆไว้สำหรับเย็บติดนะคะ สักฟุตกว่าๆนะคะ แล้วก็ดึงออกเลย ตรงนี้ซ่อนให้เรียบร้อยนะคะ จะทำแบบนี้นะคะ จะม้วนแล้วก็นำมาเย็บติดแบบนี้นะคะ ใส่กระดุมสองข้าง เราจะหันด้านผิดออกนะคะสำหรับดอกหงายขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าด้านถูกก็คือด้านนี้นะคะ ด้านผิดคือด้านนูน เราจะเอาด้านนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนม้วนเลยตามชอบนะคะ ม้วนให้เป็นดอกกุหลาบนะคะ ตามที่เราชอบ อาจจะม้วนตามถนัดจากใหญ่ไปเล็กหรือเล็กไปใหญ่ก็ลองดูนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บแล้วก็เย็บดอกก่อน แล้วก็นำไปติดนะคะ แล้วก็เราก็สอดเข้าไปตามโซ่ค่ะ ล็อกไว้ก่อนนะคะ ตามโซ่ที่เรา ถักไว้เป็นเป็นห่วงนะคะ แล้วก็เย็บลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จัดดอกซะหน่อยนะคะ แล้วก็นำไปติดนะคะ ติดด้านบนแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ซ่อนปลายไหมไปด้านในนะให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะงานที่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ทดสอบโดยการคล้องแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับหน้ากากเวลาใช้งานก็ประดับผม ให้สวยงามได้นะคะ ใช้เป็นที่ประดับผมนะคะ แบบนี้เป็นดอกไม้เหมือนกับโบผูกผมได้เลยเอาไว้บนที่ผูกนะคะ แบบนี้นะ ก็ไม่หลุดง่ายนะคะ กระดุมใหญ่นะ ก็เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็รบกวนให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe กดไลค์หรือกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ